ครับผมสวัสดีนะครับผมแม่ๆทุกๆท่านครับ วันนี้ก็สับปะรดมาส่งแล้วนะครับผมสับปะรด ที่เราได้ ไลฟ์สดนะครับผมไลฟ์สดผลไม้นะครับ ที่ไลฟ์สดผลไม้ซื้อ สับปะรดนะครับผมนี่นะครับได้มาส่งแล้วนะครับผมสับปะรดของเรานะครับก็เราสั่งหนึ่งคันรถนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อยคะแนนนะครับ ก็รถคันใหญ่นะครับผมรถคันใหญ่นะครับ นี่นะครับจุกๆนะครับผมทีนี้ก็ เด็กๆของเราก็จะได้กินสับปะรดแล้วนะครับ สับปะรดของเรา ให้น้องช้างกินเลยครับ พี่ดาว อ้วนดู อ๋อ ครับผม อ้วนอร่อยไหมลูก เออเออ เออ ครับผม ใส่สายรัดนะครับผมไม่อยู่นะครับ ไม่อยู่เลยนะครับผม หายไปไหนอีกแล้วอันหนึ่งเนี่ย อืม มันแทงยังไงแทงดีจังฮะอ้วน นี่นะครับผมสับปะรดของเราหนึ่งคันรถนะครับ เยอะนะครับผมเยอะมากนะครับ ดูช้างของเรานะครับผมดูชอบเลยนะครับ ดูครับ พี่ดาวนะครับผมดูอ้วนนะครับดูอ้วน อ้วน ชอบไหมอ้วน ครับผมนี่นะครับก็สับปะรดของเรานะครับ หนึ่งพันห้าร้อยคะแนนนะครับเราก็ไลฟ์สดนะครับผมแล้วก็ สั่งนะครับ ต่อไปนี้ก็ว่าจะสั่งเป็นอาทิตย์ละหนึ่งคันนะครับผมอาทิตย์ละหนึ่งคัน นะครับการที่เราไลฟ์นะครับผมเราจะไลฟ์สับปะรดนะ เราจะไลฟ์สดนะครับผมอาทิตย์ละ สองวันนะครับผมอาทิตย์ละสองวัน วันหนึ่งเราก็จะเก็บไว้ อ่า ซื้อสับปะรดนะครับผมอีกวันหนึ่งนะครับผมเราก็จะเก็บไว้ ก็เราก็จะเก็บไว้เป็นคะแนนนะครับผมค่าน้ำมันนะครับผมเติม เติมไปตัดหญ้านะครับผมนี่นะครับสับปะรดของเรานะครับผมก็กราบขอบพระคุณนะครับผมแม่ๆนะครับทุกๆท่านนะครับที่เมตตานะครับผม ซื้อสับ ซื้อผลไม้นะครับซื้อผลไม้ให้ เรานะครับผมซื้อผลไม้ที่มาอุดหนุนผลไม้นะครับก็กราบขอบพระคุณนะครับผมแม่ๆนะครับผมคะแนนที่แม่ๆ ได้นะครับผมได้ซื้อ ได้ซื้อผลไม้ได้สนับสนุนผลไม้ของเรานะครับผมนี่นะครับเราก็ได้นำมาซื้อสับปะรดนะครับผม เราก็กราบขอบพระคุณนะครับผมแม่ๆนะครับทุกๆท่านนะครับ นะครับ ผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับในช่องไอตาออมทองด้วยนะครับ ก็สุดท้ายแล้วนะครับผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ